สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตก ฝนตกหนักเลย ฝนตกทั้งเมืองเลยนะคะ ห้าโมงห้าโมงสามสิบสี่นาทีเพื่อนๆ ฝนตกนะคะ ฝนตกตั้งแต่บ่ายเลยนะวันนี้ ตอนบ่ายๆตกมาลอกปอกแป๊ก พอตกเย็นหน่อยก็ ตกมาลุ่มพุ่มพุ่มเลยมาลุ่มพุ่มพุ่มมาล่ำปั้มปั้มอ๋อตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานนะคะ เสียงฝนก็เลยไม่ชัด สองตายายไปทำความสะอาดมา โอ้ย มาตั้งแต่ มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่าพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยบ่กำอีกนะ <laughs> ลูกค้า ลูกค้ามาทะมาเฮ็ดอาหารอยู่ที่บ้านบ้านพัก แล้วตอนนี้เขาเฮ็ดอาหารแล้วทีนี้เขาไม่ ทำเสร็จแล้วมันก็ จานเจินอะไรพวกนี้พวกหม้อพวกอะไรเขาก็วางไว้ วางไว้ในซิงค์ <laughs> แล้วก็เตาอบเตาอบเขาอบไก่งวงนึกไงไม่รู้โอ้โห
Fun over there or what?
ฮะ หรือก็อบไก่งวงเขาอบไก่งวงตอนวัน Thanksgiving อะเนาะแล้วก็เชิญญาติเขามากินเขามาเช่าบ้าน มาทำงานไอ้มาจัด ไอ้วันขอบคุณพระเจ้าเนาะ แล้วก็ เขาก็ทำอาหารอบไก่งวง แล้วทีนี้มันก็ อาจจะทำอย่างอื่นด้วย ทีนี้มันก็คราบน้ำมันเขากระเด็นเต็มพื้นเต็ม เต็มเคาน์เตอร์ เต็มตู้เต็มอะไรนี่ <laughs> ก็อยากหัวพี่น้องก็อยากหัวก็ให้ผัวข่อยเป็นคนล้าง <laughs> ข่อยให้ผัวข่อยเป็นคนล้างเตาอบล้างครัว แล้วจม ผัวข่อยผัวข่อยแล้วจ่มพี่น้องเราเฮ็ดไปแล้วก็จ่มไปเฮ็ดไปจ่มไป โอ้ข่อยอยากหัว ข่อยข่อยเอ่อ ปูเตียงอยู่ข่อยก็โอดหัวบ่ได้พี่น้อง เราเห็นไปเราก็จ่มของเรา มื้อนี้มื้อนี้ก็เลยสายเลย ว่าสิมาตัดหญ้าพร้อมเพิ่นก็บ่ได้ตัดเสร็จแล้วฝนตกบัดนี้ จริงๆน่ะเฮ็ดสามชั่วโมงมันก็แล้ว แต่ว่าเพิ่นคาแต่ล้าง คาแต่ตั้งแต่ทำความสะอาดห้องครัวเพิ่นพี่น้อง <laughs> เล่นความสะอาดห้องครัวแล้วเกือบสองชั่วโมงก็อยากหัว บัดนี้ข้อยก็เลยเฮ็ดงานผู้เดียวบัดข้อยก็ต้อง อันเฮ็ด สุดสิ่งทุกอย่างผู้เดียว ปล่อยเราทำความสะอาดงานหนักงานหนัก <laughs> โอ้ข้อยอยากหัวพี่น้องข้อยหัวผัวข้อยโอ้ <laughs> บัดนี้เพิ่นจ่มไปเด้พี่น้องเพิ่นจ่มไปจ่มไปก็มีคนมาจองบ้านอีกผู้หนึ่ง เริ่มอารมณ์ดีขึ้น <laughs> จ่มต่ออีกจ่มต่อไปอีก มีคน มาจองบ้านอีกสองคนอยู่นั่งอยู่เฉยๆมื้อนี้เพิ่นก็รับไปพัน <laughs> ตอนนี้อารมณ์ดีอายุ you have a good mood now?
No.
You make over a thousand today. You have the good mood. โอ้ยข่อยยังบอกผัวข่อยพี่น้องข่อยบอกคุณนะเจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยังเจ้าสิไปเฮ็ดงานอีหยังนั่งอยู่บ้านไอ้
Come on.
งานกับงานเจ้าของเฮ็ดสบาย กว่า
Maybe we got this
เดี๋ยวก็คนมี จองเดี๋ยวก็คนมาจองเดี๋ยวก็คนมาจองโอ้ยเจ้าสิจ่มเฮ็ดหยังบอกอย่าสิจ่มเจ้าสิไปจ่มเฮ็ดหยังก็ดอกกันโอ้ยเอามาบอกให้ฟังพี่น้องข่อยอยากหัวผัวข่อยเด้อตอนนี้กำลังกลับบ้านเด้อค่ะอันมื้อนี้คืนวันอาทิตย์พี่น้องฝนก็ตกนี่ล่ะขับรถวันธรรมดากับวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นี่โอ้ยรถติดพอๆกันค่ะอยู่ในเมืองใหญ่นะคะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเอาเอ่อชีวิตในฟลอริดามาฝากเพื่อนๆกันนะคะอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาสนับสนับสนุนกันเด้อพี่น้องเด้ออันผู้ใดข่อยบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยไปเยี่ยมแล้วเขาปิดการมองเห็นข่อยก็เลยบ่ข่อยไปกล้าเยี่ยมผู้ใดตอนนี้ข่อยย้านพี่น้องข่อยไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้ดูๆไปไปอันนั้นคอมเมนต์คนนั้นผู้นี้โอ้ยเขาก็ปิดการมองเห็นข่อยพี่น้องข่อยก็เลยย้านบ่อยากไปเยี่ยมผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อก็หวังว่าสิเข้าใจเด้อค่ะโอเคเด้อจ้าเด้ออยู่ดีมีแรงกันจ้าเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีจ้า
to deal with.